สวัสดีค่ะ พบกับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้นะคะพี่ใบข้าวนะคะ ก็จะมาพามาไขความลับในเกม Avatar World วันนี้นะคะเกม Avatar World นะคะ ได้อัปเดตเป็นถนนตรงนี้เลยกดเข้าไปกันเลยนะคะ ชื่อ อ่าก็จะเป็นถนนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนให้ดูก่อนเลยนะคะ นี่เลย แบบนี้นะคะ สุดแค่ตรงนี้ ร้านขายเสื้อผ้าหมีน้อย นี่ อ่า วันนี้เราจะพามาไขความลับกันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้นะคะ
วันนี้นะเรา
อ่า ปึ๊บเฮ้ย คุณสวัสดีค่ะคุณตา โอ้ สวัสดีจ้า มีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าคะ ฉันสงสัยนะจ๊ะว่าอันนี้คืออะไรนะ อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะ อืม มันคืออะไรกันแน่นะฮะผมรู้ ผมรู้ เอ๋ มันคืออะไรเหรอจ๊ะน้อง เราต้องหาความลับจากร้านต่างๆจ้ะ ทั้งห้าร้านครับ งั้นเหรอจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ อืม มานี่จะหลอน เดี๋ยวคุณตาจะรอนะ โอ้เธอไขความลับได้แล้วเนี่ยมาบอกฉันด้วย ได้เลยค่ะ ดูเหมือนว่าตรงหน้าข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเพราะหน้าแมวเหมือนกัน อืม อันดับแรกเราไปร้านไหนก่อนดีนะ อ๋อ ไปร้านรองเท้าก่อนดีกว่า เอ้ย ร้านขายสเก็ตบอร์ดก่อน ฉันชอบเล่นสเก็ตบอร์ดมากเลย เข้าไปเลย ปึ๊บอ๋อ หนูน้อยจ๊ะ มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่าจ๊ะ พอดีว่าสเก็ตบอร์ดที่ผมซื้อมามันพังอ่ะครับ อ๋อ งั้นเหรอจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปซ่อมดูนะจ๊ะ ไป วันนี้เราจะไปที่ร้านขายสเก็ตบอร์ด อืม อันนี้นะคะเป็นที่แรกเลยนะคะ
ไปที่เออสถานที่ที่ลูก ผมไม่ได้อันนี้ก็เป็น
สวัสดีจ้า อยากได้อะไรก็ปรึกษาได้นะคะ ถ้าสงสัยอะไรนะครับ
เดี๋ยวเรานะคะ ลงไปข้างล่าง
อ่า
น่าจะไม่ได้นะ
พอดีว่ามีสเก็ตบอร์ดพังอยู่อะค่ะ
คะรับ
ช่วยซ่อมให้หน่อยได้ไหมคะ อืม
อันนี้นะคะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนเลยนะครับ
เอ๊ะจะว่าไป น้องคนนี้เขาใส่แว่นโคตรเท่เลย
ชึบชึบชึบ อืม ดูเหมือนจะซ่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปให้เพื่อนผมดูก่อนนะครับ เดินตามมาได้เลยนะครับ
อ่ะ
นี่เพื่อน ดูให้หน่อยสิ สเก็ตบอร์ดเนี่ย ฮะ อ๋อ อย่างเงี้ยง่ายๆนะ อ่ะ คุณนะครับ ถือไว้ก่อนนะครับ
ใส่หลานนะ
ค่ะ
สงสัยหลานจะ
แล้วก็นี่เลยนะครับ
ต้องพาหลานมาเดินเล่นสงสัยหลานคงแก่ตามฉันแล้ว
เทปนะครับ นี่ครับ
โอ้ใส่แว่นด้วยแถมนี่
โห
โอ้ใครทำแว่นตาหลานฉันหายเนี่ยหลานฉันอยากอยากได้แว่นตาฉันเลยเนี่ยจะเอาแว่นตาฉัน
ยึบชึบ ว้า ว เรียบร้อยแล้ว อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ไปตามหาแว่นตา
ครับ
หลานฉันใช่ไหม
กลับไปให้น้องเขาดีกว่า
คนนี้เขาคนเดียวเขาเป็นบ้าหรือว่า
นี่จ้าน้อง
จะเป็นการเชื่อมไปที่ออฟฟิศ
พี่ได้แล้วนะจ๊ะ เออ พี่ซ่อมได้ยังไงอะครับ
สวัสดีกันว่าเราเป็นทางไป
หูย นี่เลยครับผมให้
ใต้
ยื้อไปเล่นก่อน
มั้งนะทุกคน
วิ วิวิวิ
เนี่ยตรงนี้
วิ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาที่ดูที่ร้านแรกกันเลย
วิ ไปแล้ว โอ้ สนุกจังเลยอ่ะ
เอ๊ะสเก็ตบอร์ด
ว้าวโคตรสนุกเลย <laughs>
แล้วจากนั้นพอมันพังอ่ะ
หืม ดูเหมือนว่าน้องเขาจะให้
ผมอ่ะก็มาเอามาซ่อมจากร้านนี้อ่ะ
ชิ้นส่วนนี้มานะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเขาก็บอกว่าช่วยอะไรผมไม่
แต่ว่ารู้สึกว่ามันคุ้นๆแฮะ
ก็อย่างนั้นก็ได้แต่ว่าจะเอาไปซ่อม
ลองเดินไปดูดีกว่า ชึบ
ไหนลองถามพี่ดู
นี่ไง นี่ไง
ว่าเขาน่าจะซ่อมไม่ได้
ตรงนี้ ชึบเรียบร้อ
เรามีอะไรที่สามารถซ่อมได้ไหมอ่ะ
ย
หรือว่าสเก็ตบอร์ดใหม่
ต่อไปก็ไปร้านรองเท้าเลย
เถอะเฮ้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็
ฮะ มีรองเท้าอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ
เอานั้นแทนแทน
ปกติแล้วมันไม่ได้น่าจะไม่ได้น่าจะวางอยู่ตรงนี้นะ
เอาไม่เอาด้วย จะเอาไปซ่อมที่ร้านสเก็ตบอร์ดดีเพราะว่ามันเป็นร้านสเก็ตบอร์ดแรกที่นี่เหรออาย
หยิบมาก่อนดีกว่า ชึบ ชึบ เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนี้นะคะ
ยูเร่เหมือนกันนะอืมเดี๋ยวลอง
ฮะ สวัสดีค่ะ อึ๊บเอ่ม
เดี๋ยวลอง
พอดีว่า
ซ่อมไม่ได้
นี่เธอ
แต่อายตามยูมา
ฉันกำลังหา หืมรองเท้าให้ลูกชายฉันนะ
อ่ะ ยูตามอายมา
อ๋อ คุณ สนใจรุ่นนี้ไหมคะ รุ่นนี้ดูจะเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ
เอาใช่ ฉันบอกให้นายไปเฝ้าหน้าร้าน
เอ่มขอบคุณ นะ
ทำไมนายมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ่ มฉันไม่ว่างเลยอ่ะเธอช่วยไปส่งหน่อยได้ไหมเพราะว่าฉันต้องรีบไปประชุมด่วนเลย
อ่าฉันบอกให้นายไปเฝ้าหน้าร้านทำไมนายมาอยู่ ว่า คาคอน
อะไรกันแน่เนี่ยงั้นเราไปส่งที่โรงเรียนเลย
เอาสเก็ตบอร์ดเอาเอาเทปมา
น่าจะใช่มั้งนะ
เอาทำไมเขาถึง
ต้องตามหาน้องเขาก่อน อ๋อ
นี่นะคะ
ดูเหมือนว่าจะอยู่ตรงนี้นะ
เอาชิ้นส่วนอันนี้
น้องจ๋า น้องจ๋า สวัสดีครับ
มันเอาไปทำอะไร เอ๊ะแต่ว่ามันคุ้นๆไหมทุกคน หรือว่าเอาไปใส่ในนั้นน่ะ
หนูใช่ หนูชอบรองเท้าอันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
เนี่ยเอาไป
นี่ครับ โอ้ ดูเหมือนว่าน้องจะชอบนะ
ก็ร้านต่อไปก็คือร้านหมดแต่ว่าอย่าเพิ่งดีกว่า
ขอบคุณนะครับ ฮะ
เรานะคะจะไปที่ร้านรองเท้าก่อนคุณลุงมาทำอะไรที่ร้านนี้เหรอคะ
ชื่อพี่ ผมขอดูก่อนนะครับ
หรือว่าคุณลุงเป็น เอ็นพี
โอ้
ซี ใหม่
ขอบคุณครับ พี่เอานี้ไปเลยครับ
พูดยังไงก็ใช่นะแต่อย่า
โอ้ ยโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แต่อย่าบอก ได้ไหม
สวัสดีค่ะ ทำไมคุณยังไม่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ดีมากแต่ว่าเธอ
ไปประชุมเหรอคะ พอดีว่าตอนนี้เนาะฉันไม่มีประชุมแล้วเนาะ
ฝากเอาไปให้ฉันหน่อยได้ไหม
แต่ว่า ฉันก็
พอดีว่าฉันน่ะไม่ว่าง
จะมาดูรองเท้าของตัวเองอีกอะเพราะว่า
ต้องทำงาน
มันดูสวยดีไหนล่ะ
แต่ว่า
นี่ค่ะ คุณลูกชายของคุณฝากจดหมายมาให้นะคะ
เออเอาง่ายๆก็คือเธอเนี่ยไป
นี่
ส่ง
ฉันดูแล้วอ่ะ นี่ ขอบคุณนะที่ที่เอาไปให้ลูกชายฉัน
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะว่าไป
เอ้ย นอนดีกว่า ฮึบ น่าจะวางไว้ตรงนี้ อ่าได้แล้ว ต่อไปเราไปที่ตรงนี้ดีกว่า เอ๊ะ มีอะไรเพิ่มมานะ ฮะ ทำไมมีสิ่งนี้ด้วยอ่ะ เอ่อ ฝาก เอ่อ ตามหาความลับเหรอจ๊ะ อืม ใช่ค่ะ เอิมฝากเอากล่องนั้นไปด้วยนะจ๊ะหืม อ่า นี่จ้าปริศนาที่ฉันจะให้นะจ๊ะ แค่นี้ละจ้า ต่อไปเนี่ยฉันน่าจะต้องไปที่ นี่นะ ร้านสรรพสินค้าชั้นนำไปกันเลย อืม ฉันน่าจะมาถูกที่นะ เพราะในคำใบ้เนี่ย มันเป็นสามชั้นแล้วก็มีแปรงปัดแก้ม อ๋อ ที่นี่แน่เลย เพราะที่นี่มีแปรงปัดแก้ม ให้พี่เขานั่นแน่เลย ชึบนี่ค่ะพี่ อืม ชึบ ฮะ ขอบขอบคุณค่ะ นี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ค่ะ กลับมาแล้ว ชึบ ต่อไปฉันว่าฉันจะไปที่ ร้านขายเสื้อผ้าน้องหมี สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้า ชึบ สวัสดีค่ะพี่ พี่รู้ รู้จักความลับที่นี่ไหมจ๊ะ ไม่อึกไหมคะ ร้านขายความเอ่อขายความลับที่นี่เหรอจ๊ะ ก็น่าจะเป็นที่อยู่ข้างหลังพี่นะจ๊ะ พี่ตั้งแต่พี่มาทำงาน พี่ไม่เคยเจออันนี้เลย แต่ว่า อืม เมื่อเกมอัปเดตไปมันก็มาเลยนะจ๊ะ
นี่นะคะเรา reset เพราะว่า
ค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
เออเดี๋ยวเรานะคะยังไม่
จ้า
คุณครูแต่ว่าเรา reset แต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะจะมา
เอ๊ะว่าแต่ฉันจะไปหาความลับที่ไหนนะ มีตั้งห้าอันน่ะ งั้น หยิบไปก่อนละกัน ฉันจะทำยังไงดีนะ สวัสดีครับ น้องจ๊ะ น้องพอจะรู้ความลับ ของอันนี้ไหมจ๊ะ เอ่มความลับของอันนี้เหรอครับ ผมพอจะรู้อยู่นะครับ ไปที่ร้านขายเครื่องสำอางนะครับ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ครับ ได้เวลาแล้ว เอ๊ะ ว่าแต่ตอนแรกเนี่ย
แล้วถ้า แล้วถ้าเราเอารองเท้าคู่อื่นไปให้ด้วย
ถ้า ถ้าทุกคนนะคะเจออันนี้นะคะ
มันจะเป็นยังไงเอ๊ะไม่เอาดีกว่า
แล้วก็ จะได้ ชึบ เอาไหมพรมออกมา แล้วก็ในกล่องนี้
ไปที่โรงเรียน
เอาเข็มออกมานะคะ
ขอบคุณมากเลย
แล้วก็ให้เราถักไหมพรมเลยนะคะ ตัวแรกเป็นปลาวาฬ
แล้วก็
ตึดึ
อย่างต่อไปนะคะก็คือเรานะคะจะต้องไปที่ร้านรองเท้าเหมือนเดิมเลยนะอ้าวคุณลุงเขายังอยู่อ่ะทุกคน
ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น แฮมสเตอร์หรือเปล่า เหมือนแฮมสเตอร์เลยน่ารักจัง
เสร็จแล้วเนี่ยเรา อืมเราก็จะต้องเอามาให้
ชื่อแล้วก็ใส่ไหมพรมอีก เป็ดก่อนเลย
ทำไมอ่ะเขาบอกว่าอะไร
แชบ
ไอชิป อ้าวคือ
แล้วก็
คุณลุงทำไมคุณลุง
แม ว อันนี้แมวน่ารัก
เดี๋ยว เรานะคะจะ ไป
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ
ดูความลับต่อไปเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะจะ เอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน
ชึบ
โอเคได้มาแล้ว
เอ๊ะ เราได้สิ่งนี้มาแล้วค่ะทุกคน
ได้มาแล้ว แล้วก็
ชึบ อืม
เออจะเป็นของที่เขาสั่งไว้
แล้วก็เอาน้องหมีมาใส่
แล้วก็
เยี่ยม
อันนี้เนี่ยเราเนี่ย
ต่อไปก็ได้เวลาไป
เขาบอกว่าจะเอาไปให้คนที่แต่ง
ร้านขายหมวกกันแล้วค่ะ
อันนี้มี
อ๋อ มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่านะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะก็จะต้องไปที่ห้างสรรพสินค้าคือ
มีอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เอ๊ะว่าแต่ฉันจะไปหาความลับแบบนี้ได้ยังไงนะ
จือ
เอ๊ะ ว่าแต่หมวกตรงนี้มัน เหมือนสัญลักษณ์ที่ฉันได้เลยแฮะ
โอเคนะคะ พอเรามาแล้วเราก็จะมาตรงนี้เลยแล้วก็ชึบ
มีโดนัทด้วยอ่ะ อึ๊บเอาใส่ไปก่อนเลยละกัน
ชึ บ แล้วก็มาถักใหม่เราก็จะเป็น
ว่าแต่ฉันเอาหมวกไปผิด
ลาวาน
ฉันต้องเอาสิ่งนี้สินะ
อือ เป็นอ้าวทำไมมันไอ้นี่
แล้วก็หมวกพิซซ่า
เอ้า
นี่ไง หมวกพิซซ่า
หยิบไม่ได้
ใส่ลงไปเลย
โอเคได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว
ว่าแต่ฉันจะเอาไปวางไว้ตรงไหนนะ
เรียบร้อย
ชึบ ในกระดาษเขาบอกว่าหน้ายิ้มเอาไว้ข้างบน
ก็ ขอโทษด้วยนะทุกคน
แล้วก็โดนัทไว้ล่างสุดแล้วก็ส่วนพิซซ่าไว้ตรงนี้
มันเป็นความผิดพลาดของ เราเองนะ
ฮะ
ต่อไปหมวกกันเลยนะ
ตรงนี้ไม่ได้แล้วฉันจะต้องทำตรงไหนเนี่ย ชึบ ชึบชึบ
เอ๊ะอันนี้คืออะไรหรอ
ลองเอาไปทำตรงนี้ดูนะ
เอ๊ะ
ตรงนี้ได้หรือเปล่านะตรงนี้มีสองอัน
หรือว่าเราจะต้องเอานี้หมวกกันหมวก
โดนัท หน้ายิ้ม เอ๊ะ มีเสียง
ก็เอาอันนี้
ฮะ
แล้ว
ได้รูปหมวกมาด้วย
ก็
ชึบ เอ้ย ชึบ ไปกันเลย
ก็เดี๋ยวเรานะคะจะใส่มั่วๆ
ในที่สุดเราก็จะได้อันสุดท้ายมาแล้วนะคะ
เรานะคะจะใส่มั่วๆ
มาดูกันว่ามันคืออะไรนะ ฮะ หัวใจตรงนี้ เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่ไงตรงนี้
มันคือได้นี้
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์เอ๊ะไม่ใช่เออ
เป็นบัตรงั้นเหรอ
อ๋อจะเป็นเอ่อนี่ไงใช่ไหม นี่
เราจะเอาบัตรไปทำอะไรนะ
อ้าว
เราลองเอาไปรูดดีกว่านะ บางทีอาจจะใช้ได้หรือเปล่านะ บัตรอันนี้ไม่เคยเห็นซะด้วยสิ สวัสดีค่ะพี่สาว หนู ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนู ซื้อแค่พลาสติกเองนะจ๊ะ จะซื้อไปทำไมล่ะจ๊ะ เปล่าอะค่ะ หนูขอรูดหน่อยนะคะ เอ๊ะ ฮะ มีอะไรเนี่ย นี่มันสเก็ตบอร์ดนี่นา ว้าว มีสเก็ตบอร์ดสวยมากเลย
ไหนแล้วนั่นอ่ะอ้าวเออ เออกว่าจะได้
เอว่าแต่เมื่อกี้นี้เรารูดบัตรแล้วเราก็ได้
ทุกคน
เอ่อ สเก็ตบอร์ดมาแล้ว งั้น
ต้องได้ของคุ้มนะถ้าไม่คุ้มบอกเลยนะว่า
ถ้าทุกร้านล่ะ เราลอง รูดทุกร้านเลยดีกว่า
ไอเอือ ของ
ชึบ
มาแล้วเราจะได้อะไรเอ่ย
ร้านนี้ มาดูสิ เอ้ย หยิบออกมา หยิบออกมา
คือขนม โทษนะคะเมื่อ
รูดกันเลย
กี้
ฟิ
ยังไม่ได้สต็อปแต่ว่าทะเลาะกับพี่พี่ไง
ว อุ๊ย ชึบ
หัวใจนะคะตรงแมวตรงนี้เลย
เอ้ยทำไมเอาของออกยากจัง
ได้ของคุ้มไหมเอ่ยได้ของ
แล้วเราก็ได้ไปไล่รูดมาทั้งหมดห้าร้านที่อยู่ในนี้เลยนะคะ นี่เลย ตั้งแต่ร้านน้องหมี
แต่ว่ายังไงเราก็ชอบโรงแรมนี้เหมือนกันเข้าโรงแรม
หนึ่ง สอง ชึบ แล้วก็มาดูของทั้งหมดที่เราได้กัน อย่าไปที่โล่งๆกันนะคะ
พอเนี่ย ได้อุ้ยหมวก
ชึบ ที่โล่งๆเลย ตรงนี้
น่ารักที่สุดเลย
นี่ ตรงนี้โล่งมาก โอเค
มาดูต่อร้านนี้
เอาอุ๊ย อันนี้เป็นของขวัญเลยเหรอเนี่ย ลองแกะดูกันดีกว่า
เอาไหมจ้าจะมีของไหมจ้า
โอ้ อะไรอ่ะ กระโปรง อ้าว ไม่มีรองเท้างั้นเหรอ น่าจะบั๊กนะคะ ที่ไม่มีรองเท้าเนี่ย หรือมันไม่มีอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้นะ
อัปเดตนี้ชอบที่สุดเลยสำหรับวันนี้นะคะ
ชิป
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
แต่ว่าเรามีรองเท้าอันนี้อยู่จากร้านรองเท้านะคะ
อื ม
นี่เล
บ๊ายบายครับ
ย โอเค แล้วก็มีหมวกนะคะ เป็นหมวก
มึง
แล้วก็มีแว่นตา
มันเกี่ยวอะไรด้วยไอ้นี่
อืม สวยมากเลยอ่ะ
ทำสเก็ตบอร์ดทับหน้าแม่งเลยเอื้อ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้นั่นแหละ ชึบชึบ
เสร็จแล้วถึงเวลาลงรีบค่ะรีบค่ะรีบ
เอาไว้ตรงนี้ ชึบ เอ๊ะ ว่าแต่มีอะไรดำๆอยู่ตรงนี้อะ ฮะ?